สองเรื่องง่ายๆเลยที่คนมักพลาดนะคะ ลืมจ่ายภาษีค่ะ ถ้าลืมปุ๊บจะนำพาตัวเองโดนอายัดเงินในบัญชี อายัดบ้านที่ดิน สิ่งปลูกสร้างที่เป็นชื่อเรานะคะ เท่ากับเงินที่เราค้างจ่าย อย่างเช่น ลืมจ่ายภาษีงวดสองและงวดสามเนื่องจากตัวเองไปเลือกวิธีการจ่ายแบบผ่อนจ่ายรายเดือนสามเดือนกับสรรพากร ถ้าทุกคนมีเงินจ่ายไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอผ่อนเพราะว่าตัวเองเป็นคนขี้ลืมเนาะมีเงินก็จ่ายไปเลยสำหรับกรณีที่ผิดพลาดนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ ไม่รู้เรื่องนี้นะคะ สวยแล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องภาษีเลย ไม่มีเลยจนกว่ามี TikTok มาหรือว่ามี Facebook มาแล้วมีข่าวสารจากที่เพื่อนๆแชร์กันว่าได้รับหมายเรียกโดนอายัดเงินในบัญชีรับหมายแล้วนะคะ ข่าวสารมาเยอะจากความที่เราไม่รู้เราเริ่มรู้ และเราเริ่มหันมามองตัวเองว่า เอ๊ะสวยอย่างเรามีอาชีพอะไรเนาะอืมเป็นอาชีพคุณครูอะต้องยื่นเสียภาษี เอ๊ะหล่ออย่างเรามีอาชีพอะไรเนาะอ๋อเรามีอาชีพขายมือถือต้องยื่นเสียภาษีเอ๊ะแล้วแมนแมนอย่างเราบึกบึนอย่างเรามีอาชีพอะไรนะอืมรับเหมาก่อสร้างต้องยื่นภาษี